สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูฟ้าวิทยาศาสตร์ป ห้า นะคะ เรามาถึงเรื่องวัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาวนะคะ วันนี้มาใช้อุปกรณ์นะคะ จะมีเข็มทิศและก็แผนที่ดาวนะคะ ทีนี้คุณครูจะสอนวิธีการใช้เข็มทิศนะคะ เข็มทิศจะประกอบไปด้วยทิศเหนือตัว เอ็น นะคะ ตรงข้ามกับทิศเหนือเป็นทิศใต้นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ทิศใต้คือตัว เอส นะคะ ทิศตะวันออกนะคะ สัญลักษณ์คือตัว อี นะคะ ตรงข้ามกับทิศตะวันออกคือทิศตะวันตกนะคะ สัญลักษณ์คือตัว ดับเบิลยู นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะหาทิศเราจะต้องหาทิศเหนือให้เจอก่อนนะคะ ถ้าเราทราบทิศเหนือแล้วเราจะทราบทิศต่างๆนะคะ ทีนี้วิธีการใช้นะคะ วิธีการใช้เราก็จะหมุน จุดสีแดงให้ไปอยู่ตรงกับตัว เอ็น นะคะ เราก็จะหมุนรอบตัวไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพบทิศเหนือนะคะ เราก็จะทราบว่าตรงหน้าเราคือทิศเหนือนะคะ แสดงว่าเราจะสังเกตกลุ่มดาวในซีกฟ้าเหนือได้นะคะ พอเจอ พอเจอทิศเหนือแล้วนะคะ เราจะมาหาค่ามุมนะคะ ทีนี้การหาค่ามุมนะคะ ตรงนี้คือเส้นขอบฟ้านะคะ สัญลักษณ์การหาค่ามุมนะคะ นักเรียนสังเกตเส้นขอบฟ้า จุดที่บรรจบกันระหว่างพื้นดินกับพื้นฟ้า นะคะ จุดนั้นเรียกว่าเส้นขอบฟ้า วิธีการหามุมนะคะ เราจะหามุมดาวว่าดาวอยู่พิกัดไหน เราจะหามุมเงยให้เจอก่อน มุมเงยนะคะ นิ้วก้อยแทนหนึ่งองศานะคะ ความกว้างของนิ้วก้อยนะคะ ความกว้างของนิ้วก้อยที่เราเทียบกับท้องฟ้า คือทำมุมหนึ่งองศานะคะ ถ้าสามนิ้วนะคะ ประกอบไปด้วยนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นะคะ นิ้วสุดท้าย นิ้วแรก ให้ตรงกับเส้นขอบฟ้านะคะ เราจะเทียบขึ้นไปสามนิ้วนี้คือ ห้าองศานะคะ ถ้ากำปั้น กำปั้นนะคะ จากจุดนี้ไปถึง ขอบด้านบนของกำปั้นนี่คือ สิบ องศานะคะ ถ้ายกขึ้นมาสองนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วก้อย นิ้วก้อยนี้จะเอาไว้ตรงเส้นขอบฟ้านะคะ กางออกเต็มที่ตรงนี้คือ สิบห้า องศา นะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราทราบมุมเงยว่าเราจะต้องเงยหน้าไปกี่องศาแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้ แผนที่ดาวนะคะ แผนที่ดาวก็ประกอบไปด้วยซองนะคะ ซองดาวและก็แผ่นดาว ซึ่งเราจะใช้แผ่นดาวแผ่นที่สองนะคะ ปห้าเราใช้แผ่นดาวแผ่นที่สองนะคะ ทีนี้พอเราหาทิศเหนือเจอแล้วเราจะ เราจะใช้ทิศเหนือนะคะในการดูหันเข้าหาตัวเอง แล้วก็แผ่นดาว เราก็หาซีกฟ้าเหนือ นะคะ หาซีกฟ้าเหนือเข้าหาตัว ซีกฟ้าเหนือนะคะ เขียนว่าซีกฟ้าเหนือ ค่ะ ทีนี้ก็หันซีกฟ้าเหนือสวมเข้าไปกับซองนะคะ กำหนดให้หาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ เราอยากทราบว่า สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นเราจะเจอดาวอะไรบนท้องฟ้า เผื่อเราจะพา พาใครไปดูดาวนะคะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เราจะต้องศึกษาก่อนว่าจะมีกลุ่มดาวอะไรนะคะ อ่ะ เดือนกุมภาพันธ์มาแล้วนะคะ กุมภาพันธ์ สิบสี่ กุมภา เวลา ยี่สิบนาฬิกาคือ สองทุ่มนะคะ เราจะต้อง หันให้ตรงกับซองนะคะ ซองจะมีเวลาไว้ให้นะคะ ซองมีเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ ยี่สิบนาฬิกาที่อยู่ที่ซอง ทีนี้เราจะหันวันที่ในแผ่นดาวนะคะ ให้มันตรงกัน นะคะ หันให้ตรงกัน สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ จุดนี้นะคะ สิบสี่ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ กลุ่มดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้าในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ จะเจอกลุ่มดาวสิงโตค่ะ กลุ่มดาวสิงโตจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ ทีนี้ต่อไปถ้าสี่ทุ่ม กลุ่มดาวสิงโตจะไปอยู่จุดไหนนะคะ เราจะลองหมุนนะคะ อ่ะ หมุนไป เวลา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ เราก็หมุน สิบสี่ กุมภาพันธ์เรามาไว้ตรงกับ ยี่สิบสองนาฬิกาคือสี่ทุ่มนะคะ แป๊บหนึ่งเราต้องหมุนหา สิบสี่ กุมภาพันธ์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ตรงนี้นะคะ ก่อนถึง สิบห้า หนึ่งขีดคือ สิบสี่ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ กลุ่มดาวสิงโตเคลื่อนไป เคลื่อนไปอยู่ที่ สี่สิบห้า องศา เห็นไหมคะ ขึ้นไปอยู่ที่มุมเงย สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนจดบันทึกลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ จดบันทึกในแบบฝึกหัดว่าตอน ยี่สิบ นาฬิกากลุ่มดาวสิงโตจะอยู่ที่มุมเงย สิบห้า องศานะคะ พอ สี่ทุ่มนะคะ กลุ่มดาวสิงโตก็เคลื่อนที่ไปอยู่ที่มุมเงย สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ ต่อไป ห้านาฬิกาตอนเช้า ของวันที่ สิบห้า อ่า ต่อไปถ้าเป็นตอนเช้า ตอนเช้า ห้านาฬิกา สิบ สิบ ก็กลายเป็น สิบห้า สิบห้า กุมภา ห้านาฬิกา ห้านาฬิกาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนไป พอ สิบสี่ กุมภาผ่านไปก็กลายเป็นวันที่ สิบห้า วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา ห้านาฬิกานะคะ เลื่อนให้ตรงกัน สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา ห้านาฬิกา กลุ่มดาวสิงโตไปไหนแล้วคะ เคลื่อนไปทางนู้นแล้วค่ะ เตรียมที่จะรับขอบฟ้า เตรียมที่จะรับขอบฟ้า อ่า นะคะ กลุ่มดาวสิงโตนะคะ ไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่ สี่สิบ สามสิบ องศานะคะ ทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ไปอยู่ทางด้านทิศตะวันตก มันก็หมายถึงว่ากลุ่มดาวนะคะ กลุ่มดาวจะ จะปรากฏบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกก่อนนะคะ แล้วก็เคลื่อนไป เคลื่อนไปรับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้วันนี้เจอคุณครูในเรื่องของการใช้เข็มทิศและการใช้แผนที่ดาวนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบแปด กับ สี่สิบเก้า ส่งคุณครูค่ะ บ๊ายบาย